สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็มีบอนสีอีกหนึ่งต้นที่อยากจะมาแนะนำเป็นบอนสีตับพุทธประวัตินะครับ นั่นก็คือบอนสีชมพูทวีปนั่นเอง โดยตับพุทธประวัตินะครับ ก็จะมีบอนสีหลากหลายเลย อย่างเช่น มหาชาติ อสงไขยนางสุชาดา นะครับ ชินบัญชรบอนดังหลายตัวเลยนะครับ หนึ่งในนั้นก็เป็นชมพูทวีปครับ ชมพูทวีปเนี่ยผสมโดยคุณทวีประสิทธิ์นะครับ อาจารย์ทวีประสิทธิ์เนี่ยก็เป็นเจ้าของไม้ดังอย่างเช่นอัปสรสวรรค์หรือว่าศรีกาญจนาภิเษกนั่นเอง ถือว่าเป็นกูรูด้านบอนสีท่านหนึ่งเลย ชมพูทวีปก็มีพื้นใบสีเขียวเข้มนะครับ นะแล้วก็จะมีป้ายสีชมพูเป็นไม้ป้ายนะครับ ไม้ป้ายที่เราต้องเอามาลุ้นกันว่าแบบจะป้ายไม่ป้ายเหมือนชายชนอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้เป็นป้ายสีชมพู พื้นใบสีเขียวเข้ม พอโตขึ้นมาก็จะกัด มีการกัดสีนะครับ เป็นเม็ดสีชมพูกระจายออกตรงกระดูกแล้วก็เส้นของเขาครับ ก้านใบเนี่ยก็จะมีสีดำ เป็นไม้ที่ค่อนข้างแข็งแรงครับ เลี้ยงง่าย นะ เอาออกนอกตู้ใบเขาก็ยังตั้งอยู่ครับ ไม่ได้อ่อนลงไป ถ้าใครยังไม่มีก็สามารถหามาสะสมได้นะครับ ราคาก็ไม่ได้แรงมากครับ อยู่ระดับกลางๆ เป็นไม้ที่สวยงามอีกหนึ่งต้นแล้วก็น่าสะสมครับ กับบอนสีพุทธประวัติชมพูทวีป วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ